หัก เจ้าเด้อผู้สาวของอายคนเดียวในใจ ที่ยังเป็นเจ้า เสมอ หากแน่หัวใจมอบให้เพียงเธอคนดีที่ใจอยากเจอคิดฮอดเสมอ เด้อ ผู้สาวของอาย ละคน ที่มี ความหมาย ก็แม่นเธอ ละเด้อ น้อง ปามีเพชรแพงสวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับ เอาขอเสียงคนกาฬสินธุ์หน้าตาดีแน่แล้ว หักเด้อผู้สาวไอเอาความรักมากมาย มาบอกให้เธอทั้งใจ ได้ยินไหมว่าทั้งหัวใจ ทุกห้อง ให้เธอครอบครองคนนี้ที่ใจอายแท้ ความจริงแท้บ่มีมาตัวคำบัวพอดอยความจริงแท้บ่มีมาตัวคำบัวพอไอ้สำเนียงอ่อยคำเบาต่อกันหักเจ้านั้นหลายกว่าผู้พาคบกันมาบ่เกินใจของอายไม่ได้ฟังเป็นลำก่อนบ่ซอยได้บ่ยิ้มให้ได้บ่ยิ้มให้ได้ละยิ้มให้อายแน่เพราะใจหักแท้บ่ไม้ มังมาทางลา เมื่อไกลสายตาสัญญาว่าไม่ลายใจ ปากหวานมันคงตั้งใจ ไม่มีใครทำอายใจไหว หวันเชื่อใจให้กับเธอนั้นที่อายทางแท้ แทงเอ้ยเจ้าละคือผู้สาวคนที่ไอ้ห่วงแทงเอ้ยเจ้าละคือผู้สาวคนที่ไอ้ห่วงไหมคงเป็นเจ้าครับเบาหัวจริงอยู่กิ่งนิ่งจอดหักทั้งใจในความหมายจังหันมาเบาย้ำเห็นเจ้ามันใจเอาทุกอย่างงานนางไม่บางกางให้จอยบัดโพงเธอ หัวใจเพื่อเธอหักเธอผู้สาวของอายคนเป็นแรงใจส่งรอยยิ้มได้เสมอ หักจากใจว่าคิดฮอ เด้อคนนั้นคือเธอใช่แล้วที่อายไม่บอกกอดน้องทำสายตาไปก่อนรอยยิ้มอ่อยๆแค่แอบมาลายบ่ลืมหักเสมอยานเธอบ่เสื้อบ่ตัวจะเธอให้เสียใจอายเด้อ นะ บ่จางบ่วางใจไว้บ่หมายบ่มักบุญแทงกันละมันเป็นว่าบุญแทงกันละมันเป็นว่าบุญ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 ใจอรุณหักแท้เด้อเด้อนางเด้อที่หอดเสมอแต่เจ้าเด้อนางเด้อที่หอดเสมอแต่เจ้า หักเด้อผู้สาวในใจ อาย ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมาลัยจากแม่กุหลาบด้วยนะครับผม เอาขอเสียงคนโสดมาเที่ยวมือนี่ได้แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
มีสุขไปนะครับคืนนี้เลยนะจ๊ะ รอบนี้สลับคนโสดเลยจ้ะ วัยรุ่นหน้าตาดีอำเภอล่องคำส่งเสียงหน่อย มีสนุกมาในครับคืนนี้เลยนะครับขอบคุณสำหรับบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงในครับคืนนี้จ้า เราสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะจ๊ะไม่ขอลืมพระคุณเลยจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจครับคืนนี้ครับ ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาเนี่ย คนอีสานเลือดอีสาน หัวใจอีสาน อยู่มองไหนก็หักแพงแบ่งปันกันครับ ส่งหน้าที่ให้สำหรับศิลปินเทพธิดาและเพลินดาวรุ่ง พบกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง